สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนสระอัวนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนค่ะ สระอัวเป็นสระเสียงยาว แล้วก็จะมีไม้หันอากาศอยู่ข้างบนพยัญชนะ แล้วก็จะมีวอแหวนอยู่หลังพยัญชนะ อ่านว่า อัว ออัว อัว ค่ะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ค่ะ นักเรียนอย่าลืมอ่านออกเสียงตามครูนะคะ กอ อัว กัว ขอ อัว ขัว จอ อัว จัว ดอ อัว ดัว บอ อัว บัว ถอ อัว ถัว คอ อัว คัว ชอ อัว ชัว ทอ อัว ทั่ว มอ อัว มัว วอ อัว วัว หอ อัว หัว หอ อัว หัว รอ อ เราะ หัวเราะ ตอ อัว ตัว ตอ โอ โต ตัวโต กอ อ กอ บอ อัว บัว กอบัว ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่ว กอ เอา เกา หอ อัว หัว เกาหัว วอ อัว วัว ดอ อำ ดำ วัวดำ หอ อัว หัว จอ ไอ ใจ หัวใจ ก็จบไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านคล่องสำหรับการบ้านก็คือ 1. ให้นักเรียนเขียนคำที่เรียนวันนี้ลงในสมุดทำเหมือนครั้งที่ผ่านมาเลยค่ะ ลงวันที่เขียนตัวเลขแล้วก็เขียนหัวข้อว่าคำสระอัว แล้วก็เขียนคำลงไปเหมือนที่ผ่านมานะคะ 2. ให้นักเรียนอัดคลิปอ่านค่ะ อัดคลิปอ่านพอเขียนเสร็จในสมุด เราก็อัดคลิปอ่านจากในสมุด และงานชิ้นที่ 3 ก็คือให้นักเรียนนำคำจำนวน 10 คำให้นักเรียนเลือกเองนำไปแจกลูกสะกดคำโดยนักเรียนจะต้องเลือกผสมผสานระหว่างคำหนึ่งพยางค์และสองพยางค์ค่ะสำหรับวันนี้ก็นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ เพราะว่าเราจะต้องส่งรายวันวันต่อวันนักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ